สวัสดีครับแฟนเพจเนชั่นสุดสัปดาห์แล้วก็แฟนๆรายการศุกร์เสวนาวันนี้ผมกับแม็กนะมาอยู่ พูดคุย insight ทางการเมืองกับ แฟนเพจเนชั่นสุดสัปดาห์แล้วก็เพื่อนๆศุกร์เสวนากันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มากับปม ถือว่าร้อนก็ไม่ร้อนนะฮะแต่ว่าเป็นปมที่คลี่คลายทำให้การเมืองเดินไปได้นะฮะภายหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะออกมา มีคำวินิจฉัยออกมาว่าพรบเลือกตั้งสสเนี่ยฮะไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะเดินหน้าสูตรหารร้อยเดินหน้าสูตร การเลือกตั้งบัตร2ใบ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าพรรคการเมืองไหนได้เปรียบพรรคการเมืองไหนเสียเปรียบ ในบริบทการเมืองในทางข้างหน้าแน่นอนฮะ เมื่อเป็นบัตร2ใบ สูตรหารร้อยพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคที่อยู่ในเครือข่ายของคุณทักษิณ ก็ได้เปรียบอยู่ตลอดเพราะทุกครั้งที่ผ่านมานะฮะในการเลือกตั้งพรรคของคุณทักษิณไม่เคยแพ้
อืม อืม
ยิ่งเป็นบัตร2ใบยิ่งเป็นการหารร้อยพรรคเพื่อไทยได้เปรียบยังไงบ้างไหม
คือด้วยความนิยมของเพื่อไทยเนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่อีสานกับภาคเหนือเนี่ยซึ่งเป็น
ครับ อ่า
จังหวัดที่มีจำนวนสสเยอะที่สุด
บ่อใหญ่
บ่อใหญ่
ครับ
ก็รวมถึงกระแสความนิยมต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเพื่อไทยได้เปรียบตรงนี้แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเทียบคะแนน Popular Vote ในตอนเลือกตั้งปี
ครับ
62 เนี่ยผมว่าเผลอๆคะแนนของเพื่อไทยจะเพิ่มขึ้นจากเดิมด้วยนะ
ครับ
ตอนนั้นประมาณเกือบ8ล้านเสียงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
ก็ถูกหั่นไป อนาคตใหม่ใช่ไหม
ก็ต้องยอมรับก็ต้องยอมรับเพราะตอนนั้น
หลังจากไทยรักษาชาติถูกยุบเนี่ย
พรรคเพื่อไทยส่งแค่350เขตนะทำให้
ส่ง250เขตใช่ไหม
250 เขต
250เขต
250 เขตทำให้ จำนวนเสียง popular ก็น้อยลงครั้งนี้ส่งเป็น max
400เขต
400 เขต
มันก็อกแนวโน้ม มันพอจะคาดการณ์แล้วก็เป็นไปได้สูงมากที่ Popular Vote ของเพื่อไทยเนี่ยจะมากกว่าเดิม
ครับ
จะแตะ10ล้านไหมจะเกิน10 ล้านเสียงไหมตรงนี้น่าสนใจ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนพลังประชารัฐเองเนี่ย
ครับ
สมมติถ้าสวิตช์ไปตรงข้ามเลยนะ
อ่า
พลังประชารัฐเองก่อนหน้านี้เนี่ยคิดว่าตัวเองจะได้เปรียบจาก ระบบเลือกตั้งแบบบัตร2ใบหารร้อย
อ่าครับครับ
เพราะด้วยความที่เป็นพรรคใหญ่ ตอนนั้นเขาคิดบนพื้นฐานของพรรคยังไม่แตก
ตอนนั้นยังสามัคคีกันอยู่ ยังสามัคคีกันอยู่ ยังสามัคคีกันอยู่
แต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่าเกมมันเปลี่ยน
ครับ
มันจะถูกแบ่งไปรวมไทยสร้างชาติบ้างถูกแบ่งไปตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง
อ่า เฉือนไปบ้างครับ
เบี้ยหัวแตกจะเรียกว่าเบี้ยหัวแตก
อ่า
คือ8ล้านเสียงของพลังประชารัฐครั้งก่อนเนี่ย
อืม
มันจะไม่ถึง8ล้านค่อนข้างแน่นอนนะ
5 ล้านถึงไหม
ตอบยากนะ
นะก็เหนื่อยนะก็เหนื่อยนะทีนี้พอเป็นบัตรสองใบแล้วก็สูตรหารร้อยเนี่ย
ไม่รู้ จริงๆไม่รู้จริง
เพื่อไทยเนี่ย นอกจากเขตจะได้รับเลือกตั้งที่อาจจะเน้นเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะมากอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยการเลือกตั้งปี 2556 12 เนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ 136 ที่นั่ง โดยที่ส่งสสไม่ครบนะฮะขาดอยู่100 เขต และไม่ได้สส
อืม
บัญชีรายชื่อเลยแม้แต่คนเดียว
อืม
ฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยก็ต้อง ได้บัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้น
อืม
ได้สสเพิ่มขึ้นจากการส่งสสลงสมัครครบทุกพื้นที่นะฮะอาจจะเว้น
อืม
หรือว่าไม่เอาจริงในพื้นที่ภาคใต้บ้างก็ได้ แต่ว่าดูแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยหุ้นทางการเมืองขึ้นแน่นอนนะ
อืม ก็ถูกจับตาว่าจะเป็นพรรคที่จะได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ แต่นี่เรายังไม่พูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ได้นะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
วันนี้ผมกับแม็กมาแชร์กันเรื่องว่าใครได้เปรียบในสนามเลือกตั้งใครมีโอกาสได้สสมากกว่ากัน
อืม
แต่ว่าเรื่องจัดตั้งรัฐบาลเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนต้อง
อืม <laughs>
รอให้เลือกตั้งเสร็จก่อนนะให้ตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองกลางกันบนโต๊ะให้เสร็จก่อนถึงจะ
เออ
ไปพูดถึงเรื่องนั้นทีนี้มาดูมูฟก้าวไกลบ้างแม็กก้าวไกลที่เขา
อืม
เคย ได้ถึง80 กว่าที่นั่ง
80 อืม
ในระบบเลือกตั้งบัตรใบเดียว แล้วก็การคำนวณ บัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งตอนนั้นได้ถึงเกือบ
อืม
50 ที่นั่ง
อืม
จาก การคำนวณบัญชีรายชื่อแบบเก่านะฮะ ทีนี้พอเป็นบัตร2ใบ แล้วก็พอเป็น สูตรหารร้อย พรรคก้าวไกลได้เหมือนเดิมไหมได้เท่าเดิมไหม หรือว่าน้อยกว่าเดิม
หลายคน หลายคนก็มองว่าอาจจะ เขาเรียกจะได้เท่าเดิมก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่า
ลำบาก
ครั้งที่แล้วมันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคะแนนที่เทมาให้กับอนาคตใหม่ก่อนมาเป็นก้าวไกลเนี่ย
อ่า ครับ
สาเหตุสำคัญก็คือพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบ
อ่า
อ่า
ส่วนสำคัญ
มันคะแนนตรงนั้นเนี่ยมันก็เทมาให้อนาคตใหม่และก้าวไกลในปัจจุบันเนี่ย
อ่า อ่า
ก็ถ้าเป็นระบบ2ใบหารร้อยเนี่ยผมคิดว่ากระทบก้าวไกล
ครับ อืม
เต็มๆเพราะว่าเงื่อนไขสำคัญในการที่พลังประชารัฐตอนที่จะ
อืม
เป็นตัวตั้งตัวตีในการผลักดันแก้เรื่องนี้เนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
เหตุผลสำคัญเลยก็คือเพื่อที่จะสกัดก้าวไกลไม่ให้โตไปกว่านี้
ครับ
ซึ่งได้ผลไหมก็แนวโน้มก็ค่อนข้างจะได้ผล
อ่า
แต่ถามว่าย้อนกลับไปเมื่อกี้สกัดก้าวไกลได้แต่ก็เปิดทางให้เพื่อไทยได้โต
อ่า ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมของผู้มีอำนาจจะแก้ยังไงแต่ก้าวไกลเองเนี่ยเหนื่อย
อ่า เหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าล่าสุดผมได้คุยกับคุณชัยธวัฒน์นะฮะ ก็ประเมินการประเมินตัวเลขกันก็บอกว่าเป้าหมาย เมื่อก่อนได้80กว่านะแต่การเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยเป้าหมายเขาเนี่ย70กว่านี่ก็ถือว่า เกินคุ้มแล้วก็ถือว่าเกินเป้าแล้วเพราะว่า
อืม
นอกจาก คะแนนบัญชีรายชื่อเนี่ยเขาจะได้ ไม่มากเท่าเดิมแล้วได้น้อยกว่าเดิมอาจจะอยู่เร้นความหวังอยู่ที่30ที่นั่งในบัญชีรายชื่อนะฮะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วก็อาจจะบวกลบน้อยลงมากขึ้นก็ได้นะฮะแต่ว่าทีนี้ ปัญหาใหญ่ก็คือสสเขต
อืม
สสเขตครั้งที่แล้วได้มา30กว่าที่นั่งแต่ เท่าที่ประเมินกันดูนะฮะ เขตเมืองยังโอเคอยู่กรุงเทพเขตหนึ่งตามหัวเมืองต่างๆยังโอเคแต่ว่าเขตเก่าหลายพื้นที่นะฮะที่อาจจะต้องโดน คู่แข่ง เจาะเข้ามาในพื้นที่ที่เคยได้สสอย่าลืมนะแม็กว่าครั้งที่แล้วเนี่ย บรรดาคู่แข่งเนี่ยอาจจะไม่ระวังตัวนะแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ประมาทนะไม่ได้ประมาทพรรคก้าวไกลนะฮะไม่ได้ประมาทพรรคก้าวไกลซึ่งต่อยอดมาจากพรรคอนาคตใหม่
อ่าใช่ เขาไม่ประมาทแล้ว อืม อืม
ฉะนั้นก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ไปต่อที่พรรค พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐเองเนี่ยก็
ครับ
ค่อนข้างชัดเจนนะว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยไซส์พรรคจะเล็กลงค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการรวมกันของแต่ละก๊กแต่ละก๊วนเข้ามาเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีปัญหาเหมือนที่เราทราบกันเรื่องความขัดแย้งเรื่อง
ครับ
การช่วงชิงการนำพรรคอะไรต่างๆเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ย มันเริ่ม คัดคนเฉพาะที่มีความคิด
อ่า
ไปในทางเดียวกันอยู่กับพลเอกประวิตร
มีความคิดไปกับลุงป้อม
อ่าก็ค่อนข้างชัดขึ้น
อ่า ครับ
ผมก็วันก่อนผมเจอสส ของพลังประชารัฐเขาก็ไม่ได้เป็นห่วงนะเรื่องบัตรสองใบหรือแม้แต่กระแสพรรคจะไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่ามันมีตัวเลือกให้ชาวบ้าน
ครับ อ่า อ่า
คือถึงแม้ชาวบ้านเนี่ยอาจจะไม่ชอบพรรค
อ่า ครับ
แต่อาจจะชอบตัวบุคคลก็ได้
ครับ
เพราะว่าทำพื้นที่มาดีมีความ
ครับ
เขาเรียกอะไรใกล้ชิดชาวบ้านอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะชนะใจชาวบ้านที่ตัวบุคคลแต่เรื่องพรรคเนี่ยก็แล้วแต่ชาวบ้านจะกรุณาเลือกใครก็แล้วแต่
อืม แต่
ก็เป็นกลยุทธ์ที่เขาก็ต้อง
โจทย์ โจทย์ของลุงป้อมเหมือนต้องรักษาบรรดาบ้านใหญ่ ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าบ้านใหญ่เนี่ยถือเป็นฐานเสียงมีฐานเสียงของตัวเองมีฐานคะแนนมีแต้มการเมืองที่ค่อนข้างการันตีได้ในระดับหนึ่งนะฮะสามารถนับได้นะฮะแม็กสสกี่คนกี่คนบ้านใหญ่จะได้มาเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ตัวเลขค่อนข้าง
คือมันแทบเรียกว่า
การันตี
ล็อกผลอ่ะมันแทบจะเรียกว่าล็อกผลได้เลย
อ่า ค่อนข้างการันตีทีนี้ลุงป้อมคาดหวังสสพลังประชารัฐสักเท่าไหร่
อ่า ก่อนหน้านี้ก็150นะ
เอ้ย
ก่อนหน้านี้ 150แต่ว่าเหมือนที่บอกเกมมันเปลี่ยน
แม็ก อ่า อ่า
เราก็ยังไม่ได้ยินตัวเลขที่ชัดเจนออกประกาศออกมาชัดเจนว่าเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าประมาณตัวเลข50ก็ผมว่าก็
50 เก่งนะเก่งแล้วนะ
พอเหมาะพอควรกับไซ
อ่า
ส์ของพรรค ที่จะเขาเรียกอะไรจะลดขนาดลง
อ่า
เออ
50ก็ร่วมรัฐบาลกับใครก็ได้นะ
ไม่เพราะว่า50เนี่ยคือเราประเมินจาก จำนวนบ้านใหญ่แต่ละบ้าน
อ่าบ้านใหญ่ ที่พอนับได้กันอยู่แล้ว
ใช่ก็อาจจะ50ลบๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจทำนองนี้แต่ว่ามันก็ยังมีปัจจัย
อืม
ในฝ่ายของผู้มีอำนาจที่จะแก้เกมนะเพราะว่าบัตร2ใบ
ครับ
หารร้อยเนี่ยเขาก็ยังเสียเปรียบอยู่นะ
อ่า
มันก็ต้องดูเรื่องการแบ่งเขตอีก
อ่า
มันก็ต้องดู
ยุทธวิธีของผู้มีอำนาจยังกำหนดเกมเล่นได้อยู่
อ่า
ทีนี้ไปต่อที่รวมไทยสร้างชาติของ จะพูดว่าเป็นของลุงตู่เลยได้ไหมยังได้ไหมเพราะว่าวันนี้ลุงตู่ยัง
พูดไปเลยมั้งพูดไปเลยได้เลยมั้ง
พูดได้เหรอพูดได้เหรออ่ะรวมไทยอ้าวถ้าแม็กบอกว่าพูดผมก็พูดได้
<laughs>
รวมไทยสร้างชาติของลุงตู่
เออ
แม็กมองยังไงเพราะว่าดูแล้วเนี่ยความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยค่อนข้างเทไปที่พื้นที่ภาคใต้ เจาะจงไปที่พื้นที่ภาคใต้แล้วก็พื้นที่ภาคกลางบางส่วนไม่ได้ วางเป้าที่จะเก็บสสพื้นที่อื่นอย่างเช่นพื้นที่อีสานพื้นที่ภาคเหนืออันเนี้ยมันจะทำให้สสของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยทะลุเป้าที่เคยวางเอาไว้25เสียงเนี่ยน่าจะทะลุเพื่อส่งนายกไปโหวตในสภาได้แต่ถ้า25เสียงเนี่ยมันจะน้อยไปไหมกับการที่จะมาเป็น จากการนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ผมว่าน้อยไปนะ
น้อยไป
ผมว่าน้อยไป
ผมก็ว่าน้อยไปแต่ทีนี้ถ้าน้อยไปต้องกี่เสียง
ก็ เอาให้มันเขาเรียกอะไรพอสมน้ำสมเนื้อหน่อยก็สัก
อ่าอ่า
4 5 60อะไรทำนองนั้นนะ
แล้วถึงไหมล่ะแม็ก
ก็ ผมว่ามันยังมีเวลาเพราะว่ามันมีอีกหลายคนที่ยังไม่เปิดตัวไงว่าจะย้ายเนี่ย
ถ้าสี่ อ่า
ทำท่าเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมแบบ
ครับ
บางคนเป็นสสอยู่อ่ะ
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็รักษามารยาทบ้านเก่าก็ยังไม่เปิดตัวว่าจะไปนะ
อ่าอ่า อ๋อใช่อ่า ครับครับ
มันเลยรอเวลาอีกนิดนึง
อ่า
คือถ้าเห็นตัวเห็นทิศทางเห็นหน้าเห็นตาชัดเจนกันหมดเนี่ยผมว่าคอการเมืองพอจะประเมินออกแล้วแหละว่าแบบเฮ้ย
จะได้สักเท่าไหร่อ่า
ไปได้แค่ไหนอะไรเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่า แต่ครั้งหน้าเนี่ยผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยโฟกัสอย่างตรงกันก็คือ เรื่องเขตเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นบ่อใหญ่ที่ทุกคนต้องแย่งชิงกัน
อืม ต้องแย่งชิงกัน อ่า อ่า
มัน อย่างที่บอกใช่ไหมครับเมื่อกี้ว่า
ครับ
ลุงป้อมเนี่ยพยายามล้างบ้านใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะการันตีเรื่องเขต
ใช่การันตีการันตีใช่ใช่
เรื่องพื้นที่
ใช่
ก็เหมือนกันเพื่อไทยก็ เขตเยอะที่สุดครั้งที่แล้วก็เขตเยอะที่สุด
อืม
ครั้งต่อไปก็แนวโน้มก็เยอะที่สุดเหมือนกัน
ใช่
ทีนี้เนี่ย ทุกพรรคจะแย่งชิง
สสเขตอ่า
พื้นที่เขต แล้วก็มันจะตามมาด้วยการขับเคี่ยวแข่งขันที่แบบ ถึงพริกถึงขิงกล้วยสะพัด
กล้วยกล้วย
เนี่ยสำคัญเลยเนี่ยเรื่องเนี้ย mini heart เนี่ยสำคัญที่สุด
<laughs> มินิ ไอ้ยไม่ได้
สำคัญที่สุด
mini heart นี่เอาไปหาเสียงได้ฮะ
มันสร้างแรงจูงใจได้
อ๋อ
<laughs> ผม มันจะตาม
<laughs> ครับครับ
มาด้ วยวิธีการ
อ่าทีนี้ปิดท้ายด้วยพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยนิดนึงมองยังไงสำหรับพรรคประชาธิปัตย์พื้นที่ภาคใต้ที่ต้องแย่งชิงกับรวมไทยสร้างชาติ
แบบที่เราเข้าใจ ผมคิดว่า ทั้งเหนือทั้งใต้เนี่ยมันสถานการณ์ใกล้ๆกันนะ
อืม
อย่างที่อีสานก่อนนิดเดียว
ครับ
คือผมก็ได้ยินว่าคนในภูมิใจไทยก็หวังนะว่า
อ่า
อย่างไทยสร้างไทยอย่างสร้างอนาคตไทยจะมาช่วยตัดคะแนนแล้วก็จะมีตัวสอดแทรกขึ้นมา
อ่า อ๋อ ครับ
ที่ใต้ก็เหมือนกันก็คล้ายๆกันก็คือ รวมไทยกับพลังประชารัฐอาจจะแย่งชิงขับเคี่ยวกัน
ครับ อ่า
ประชาธิปัตย์อาจจะสอดแทรกมา
อ่าครับ
ในเขตที่ อาจจะโอกาสลุ้นน้อยหน่อยแต่ก็ต้องยอมรับประชาธิปัตย์ในเขตที่แข็งก็มี
อ่า ครับ ครับ
เขาก็ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่38ถึง40ที่ประมาณนั้นใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
เกือบหมดนะ
ก็เขามั่นใจประชาธิปัตย์มั่นใจ
อ่า
ก็ประชาธิปัตย์ชอบนะบัตร2 ใบหาร100เนี่ย
<laughs> ครับ ครับ ใช่ใช่ชอบเหมือนกันเพราะว่าก็เคยคุ้นเคยกับสนาม
ชอบ อืม
บัตรสองใบแล้วก็ หารร้อยมาแล้วนะฮะทีนี้พอพูดถึงภาพรวมของทางการเมืองภาพใหญ่การเมืองเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องจับตากันโดยตลอดนะฮะและทุกสัปดาห์ผมกับแม็กก็จะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆบ้านใหญ่ใครย้ายไปไหนบ้านใหญ่จังหวัดไหนจะอยู่กับลุงตู่บ้านใหญ่จังหวัดไหนจะไปอยู่กับลุงป้อมพรรคเพื่อไทยจะมี movement ยังไงในการ เปิดตัวแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีซึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ถูกวางยุทธศาสตร์เอาไว้ว่าคนนี้ ดูดคะแนนคนรุ่นใหม่คนนี้ดูดคะแนนชนชั้นกลางพรรคก้าวไกลที่มีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะวางนโยบายยังไงในการดูดคะแนนของกลุ่มคนรุ่นใหม่ การเมืองหลังจากนี้จะเข้มข้นและมีการขับเคลื่อนตลอดเวลาฉะนั้น อยากให้บรรดาแฟนเพจเนชั่นสุดสัปดาห์แล้วก็แฟนเพจ เอาบรรดาแฟนๆรายการศุกร์เสวนาเนี่ยติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะผมกับแม็กจะคอยอัปเดตตลอดเวลานะฮะและถ้ามีเหตุการณ์ประเด็นอะไรที่จะต้อง สดๆหน่อยก็แย้มๆกับท่านผู้ชมว่าเราอาจจะเจอกันบ่อยหน่อยนะฮะในช่วงนับจากนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งและหลังวันเลือกตั้งจนถึงการตั้งรัฐบาลสำหรับวันนี้ผมกับแม็กลาไปก่อนครับสวัสดีครับ